สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ โอ้โห วันนี้มากับนี่เลยต้นข้าว เขียวขจีแบบสวยมากๆนะคะ นี่นะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ นาตารวยนะคะที่นี่ อ่า สวยมากเลยนะคะ เป็นที่ท่องเที่ยวนะ ใครจะมาเที่ยวที่นี่นะ อากาศดีมากนะ โอ้โห ทุ่งนา เออจะบอกว่าทุ่งนาที่เนี่ยนะคะ สดชื่นมากนะคะ ดูนะคะ โอ้โห น่าเที่ยวมากนะ สวย ใครอยากมาเที่ยวมาเที่ยวได้นะคะ ที่นาตารวยนะคะ วันนี้คนบ้านนาเนี่ยมาที่นาตารวยเลยนะคะ อากาศดีนะคะ ที่ทุ่งนา ใครที่ชอบธรรมชาตินะคะ เป็นทุ่งนานะที่เนี่ย สดชื่นด้วยนะคะ แบบสวยมากนะคะ ต้นข้าว นี่นะคะ โอ้โห สุดยอดนะคะ สวยมาก สดชื่นค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ต้นข้าว งาม งามมาก อื้อหือ มองไปที่ไหนก็สดชื่นนะคะ ใครอยากมาพักผ่อนนะ โอ้โห มีที่นั่งพักด้วยนะ อุ๊ย ชอบอะ ต้นไม้สวย อะไรทานตะวันนะคะ โอ้ ดอก ทุ่งดอกกระเจียวอะ สวยมากเลย โอ้ สาวก สาวกชอบถ่ายรูปมาเลยค่ะ ดอกไม้สวยมากค่ะ โอ้ ที่นี่สวยมากเลยค่ะ น้ำพุด้วยนะ ศาลา <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้โห สัตว์เต็มเลยนะคะ ม้านะคะ ม้า อันนี้เป็นแพะนะทางนี้ แพะ แพะนะ ฟินนะใครชอบสัตว์ พาลูกมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย สวย